สวัสดีค่ะ สวัสดีชัยคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะบอกแล้วเลยบอกไว้เลยนะคะรถสวยจริงๆบอกเลยนะคะ ที่สำคัญรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนเนาะที่กำลังมองหานะคะรถบ้านนะคะ สภาพดีๆนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ราคาเป็นกันเองมากๆเลยนะคะสำหรับรถ 3 คันนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ดาวน้อยผ่อนสบายนะคะ บอกเลยสวยจริงๆนะคะ เราคัดมาจากช่างผู้ชำนาญงานอย่างดีเลยนะคะสำหรับรถวันนี้เดี๋ยวเราก่อนไปดูรถกันนะคะ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้ก่อนนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0899695577 0923387788 0856617779 นะคะ นี่เลยเบอร์โทรศัพท์ตามที่เมย์แจ้งไปเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ สามารถเข้ามาดูได้เลย หรือลูกค้าท่านไหนที่ดูไม่ทันนะคะ สามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะ เดี๋ยวย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกรอบนึงนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0899695577 0923387788 0856617779 นะคะ นี่เลยนะคะสำหรับเบอร์โทรศัพท์เนาะที่เมย์แจ้งไปนะคะ หรือจะสแกน QR code ได้ หรือจะเข้ามาใน ID Line ได้เลยนะคะ ID Line ของเรา SINCHAI ค่ะ ตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเรานะคะ ติดถนนมะลิวัลย์นะคะ ก่อนถึงสะพานบายพาสเนาะฝั่งขาเข้าในตัวเมืองนะคะ ฝั่งขาเข้าในตัวเมืองนะคะภาคอีสานของเราเข้ามาได้เลย อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เข้ามาได้เลยลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุดรนะคะ หนองคาย หรือว่าจะเป็นกาฬสินธุ์มหาสารคามนะคะอำนาจเจริญนะคะ หรือว่าจะเป็นหนองบัวลำพูชัยภูมินะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ สแกน QR code ได้หรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์แชร์ location ไปให้นะคะ รับรองเลยมาถึงเต็นท์เราไม่มีผิดหวังแน่นอน เรามีรถให้บริการมากมายกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะคะ รถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา ลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมเลยที่สำคัญกดติดตามไว้เลยนะคะ เพราะรถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเข้ามาใหม่ทุกวันทุกอาทิตย์สดสดร้อนๆ ราคาเป็นกันเองมากๆเลยนะคะสำหรับรถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา วันนี้ไม่รอช้ากันเลยนะคะ เราไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะสำหรับรถคันแรกวันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Triton นะคะ เป็น Mitsubishi Triton นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2004 เครื่องยนต์ 2004 นะคะ ตัวนี้ติดแก๊ส CNG ตัวนี้ติดแก๊ส CNG ด้วยนะคะ ตัวนี้ปี 2010 ปี 2010 นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ตัวนี้ราคา 200,000 บาท 239,900 บาทค่ะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ฟังราคาอีกที ราคาเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยรถเราเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ ราคาก็ไม่แพงเลยทีเดียวนะคะ น้อยผ่อนสบายไปเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้ ตัวนี้ปี 2010 นะคะ เครื่องยนต์ 2004 เกียร์ธรรมดาเนาะ ตัวนี้ติดแก๊ส CNG ตัวนี้ราคา 239,900 บาท 239,900 บาทนะคะ ตัวนี้ออกรถเริ่มต้น ออกรถเริ่มต้นนะคะ ออกรถเริ่มต้นที่ 12,000 บาทบอกเลย ดาวน้อยมากเลยนะคะ ตัวนี้ใช้เงินออกรถ 12,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ 5,311 บาทค่ะ 6 ปี 72 งวด หรือจะผ่อนยาวๆ สบายๆกันไปได้เลยนะคะ เหมาะเลยดาวน้อยผ่อนสบาย ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ 4,755 บาทค่ะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้บอกเลยภายในสวยมากแจ่มมากเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำอย่างดีเลยนะคะ เบาะหนังสีดำอย่างดี เบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอได้เลย แคปรูปแคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ใครพลาดนะคะ ถือว่าพลาดสุดๆรถเพิ่งเข้ามาใหม่ราคารถสุดๆพิเศษกันไปเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ราคา 239,900 บาท 239,900 บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเอง 6 ปี หรือจะผ่อน 7 ปี 4,000 กว่าบาทเองนะคะสำหรับไททันคันนี้นะคะ เราไปดูคันที่ 2 กันเลยค่ะสำหรับคันที่ 2 วันนี้นะคะ เป็น Suzuki Carry Suzuki Carry นะคะ เครื่องยนต์ 1.6 นะคะ เครื่องยนต์ 1,600 นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะปี 2017 ปี 2017 ค่ะ ตัวนี้ติดแก๊ส LPG 2 ระบบเลยเบนซินบวกแก๊สนะคะ ตัวนี้ติดแก๊ส LPG นะคะ ตัวนี้ราคา 259,900 บาท 259,900 บาท ปี 2017 นะคะ ปี 2017 ราคา 259,900 บาทค่ะ ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาท ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาทค่ะ ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาท ดาวน้อยผ่อนสบายไปเลยนะคะสำหรับ Suzuki Carry คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 5,728 บาท 5,728 บาทค่ะ 6 ปี 72 งวดนั่นเองสำหรับ Suzuki Carry รถสวยมากเลยนะคะสำหรับรถนะคะบอกเลยสวยมากสีสวยสีเดิมสีสดโรงงานอะไรเดิมอะไรแท้เลยนะคะ แจ่มมากๆเลยทีเดียวปี 2017 ย้ำเลยปี 2017 นะคะ สวยจริงๆ ราคาแค่ 59,900 บาทเอง ตัวนี้ติดแก๊ส LPG ด้วยนะคะ ใช้ได้สำหรับ Suzuki Carry คันนี้ใครที่กำลังมองหารถนะคะ รถเล็กๆนะคะ ไปวิ่งใช้งานเนาะไปขนของนะคะ ไปค้าขายนะคะสำหรับ Suzuki Carry คันนี้นะคะ เหมาะเลย รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย ราคา 259,900 บาท ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 5,728 บาท 6 ปีค่ะ 72 งวดนั่นเองสำหรับ Suzuki Carry คันนี้เลยนะคะ ใครชอบนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอเลย สามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะ เราไปดูคันที่ 3 กันเลยสำหรับคันที่ 3 วันนี้นะคะ เป็นนิสสันนาวาร่า NP 300 ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ ตัวนี้เกียร์ธรรมดาปี 2015 ราคา 479,900 บาท 479,900 บาทค่ะ ปี 2015 นะคะ 479,900 บาท ออกรถอยู่ที่ 10,000 ผ่อนยาวๆ สบายๆ กันไปได้เลยนะคะ ผ่อนน้อยผ่อนยาวกันไปได้เลยนะคะ ตามใจลูกผ่อนยาวๆ สบายๆ กันไปได้เลยนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่า NP 300 คันนี้ ตัวนี้บอกเลยสวยมากสวยจริงๆนะคะ ไมล์ก็วิ่งมาน้อยด้วยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เหมือนได้รถใหม่กันไปเลยนะคะ เหมือนได้รถใหม่เลยนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่า NP 300 คันนี้ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ปี 2000 ราคาอยู่ที่ 479,900 บาท ไม่วิ่งมาได้แค่ 90,000 กว่ากิโลเองนะคะ ไม่วิ่งมาได้แค่ 90,000 กว่ากิโลนะคะ ภายในสวยมากเป็นเบาะผ้าสีดำอย่างดี เบาะผ้าสีดำอย่างดี เบาะยังใหม่ๆอยู่เลย เหมือนไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ นี่เลยเปิดแคปได้ด้วยนะคะ เราไปดูภายในกันเลยนะคะ ตัวนี้เปิดแคปได้ด้วยนะคะ ภายในนะคะ นี่สวยมากเลย กว้างมาก สวยจริงๆนะคะ นี่เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหารถครอบครัวเนาะไปเที่ยวเทศกาลสงกรานต์นะคะ ไปเที่ยวนะคะ ตัวนี้เปิดแคปได้ด้วยนะคะ นี่เลยเหมาะเลยราคาพิเศษสุดๆ 479,900 บาท ปี 2015 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาทนะคะ ผ่อนยาวๆกันไปได้เลยนะคะ 9,000 กว่าบาทเองนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้เหมือนได้รถใหม่กันไปเลยนะคะ สีสวยสีเดิมสีสดอะไรแท้อะไรเดิมโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถ 3 คันนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลย ลูกค้าท่านไหนที่ดูไม่ทันนะคะ สามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลย หรือลูกค้าที่กำลังดูอยู่สามารถแคปรูปแคปหน้าจอนะคะ ส่งเข้า inbox ได้เลยนะคะ ส่งเข้า inbox เม้นเข้ามาได้เลย อยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ออกได้ ทุกอาชีพนะคะเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษากันได้เลย สำหรับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ บอกไว้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสจริง ๆนะคะ ช่วยทุกคันออกได้ทุกอาชีพนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ลองโทรเข้ามาคุยปรึกษากันได้เลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราก่อนจบไลฟ์วันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ฝากเบอร์โทรศัพท์นะคะ ช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้อีกรอบนึงเนาะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0899695577 0923387788 0856617779 นะคะ ID Line ของเรา SINCHAI ค่ะ ตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 สาขา ขอนแก่นได้ หรือเม้นเข้ามาได้เลย ฝากเบอร์ฝากข้อความเข้ามาใน inbox ได้เลย เดี๋ยวแอดมินติดต่อกลับนะคะ ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงเนาะ 0899695577 0923387788 0856617779 ค่ะ นี่เลยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ปรึกษาข้อมูลกันได้เลยนะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไรออกรถได้ไหมปรึกษากันได้นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพ เพียงแต่โทรมาหาเราปรึกษาเราได้เลยนะคะ ของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์เปิดให้บริการทุกวัน วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เปิดให้บริการตั้งแต่ 2 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าที่จะมาจากต่างจังหวัดเนาะเข้ามาใน ID Line ได้เลยนะคะ หรือทักมาทาง inbox ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ข้อมูลอีกทีนึงเนาะสแกน QR code ได้นะคะ ทักไลน์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวแชร์ location ไปให้นะคะ รับรองเลยมาถึงเต็นท์เราไม่มีผิดหวัง มีรถให้บริการมากมายกว่า 200 คันกันเลยทีเดียว อยากได้แคปนะคะ4ประตูนะคะ หรือจะเป็นรถครอบครัวนะคะ รถตอนเดียวไปวิ่งใช้งานตามไร่ตามสวนของเรามีทุกแบบทุกรุ่นจริง ๆ อยากให้เข้ามาดูมาชมกันที่เต็นท์นะคะ รถสวยมาก ติดถนนชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ขับรถผ่านไปผ่านมา ลองแวะเข้ามาดูมาชมกันก่อนได้นะคะ ยังไม่พร้อมออกรถไม่เป็นไรเพียงแต่เข้ามาคุยเข้ามาปรึกษากันเบื้องต้นไว้ได้เลยนะคะ นี่เลยสำหรับรถ 3 คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ ใครจองก่อนให้สิทธิ์คนนั้นก่อนไปเลยนะคะลดราคาพิเศษสุดๆต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นี้กันไปเลยนะคะเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้นะคะ เมย์มีรถอะไรมาฝากกันนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ